สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคู่มือการใช้งาน portal.mol.go.th หรือระบบศูนย์บริการประชาชน จัดทำโดยกระทรวงแรงงาน ในหัวข้อ ระบบการใช้งานของนายจ้างและสถานประกอบการ โดยขั้นตอนแรก ผู้ใช้บริการจะต้องเลือกนายจ้างและสถานประกอบการ กดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขในการใช้บัญชีของผู้ใช้งานและรหัสผ่านของนิติบุคคล สำหรับผู้ที่มีเลขทะเบียนนิติบุคคลและรหัสผ่านอยู่แล้ว สามารถล็อกอินได้เลยค่ะ ส่วนผู้ที่ยังไม่มีเลขทะเบียนนิติบุคคล จะต้องกดลงทะเบียนก่อนใช้งาน กดลงทะเบียน กด www.dbd.go.th ซึ่งระบบจะลิงก์ไปยังเว็บไซต์กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ทางผู้ใช้ระบบจะต้องลงทะเบียนนิติบุคคลกับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก่อน ถึงจะสามารถใช้ระบบของนายจ้างและสถานประกอบการได้ จากนั้นล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วยเลขทะเบียนนิติบุคคลและรหัสผ่านที่ได้ลงทะเบียนไว้ ในหน้าหลักจะมีประเภทการบริการต่างๆ สามารถเลือกใช้บริการได้ตามความต้องการตามประเภทบริการ กรมการจัดหางาน ค้นหาคนงานสำหรับนายจ้าง ผ่านระบบไทยมีงานทำ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ยื่นคำขอรับรองหลักสูตรและค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม ยื่นคำขอประเมินเงินสมทบ ยื่นคำขอศูนย์ประเมินความรู้ความสามารถ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ยื่นแบบแสดงสภาพการจ้างและสภาพการทำงานของนายจ้างที่มีลูกจ้างรวมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป แจ้งการจ้างและสิ้นสุดการจ้างแรงงานอายุ 15-18 ปี แจ้งข้อมูลฝึกอบรมและผลการฝึกอบรมของหน่วยงานฝึกอบรมด้านความปลอดภัย สำนักงานประกันสังคม ให้บริการอิเล็กทรอนิกส์สำหรับสถานประกอบการ สถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน องค์กรมหาชน สมัครเข้าร่วมกิจกรรมการรณรงค์ลดสถิติอุบัติเหตุจากการทำงานให้เป็นศูนย์ หากมีปัญหาหรือข้อสงสัย สามารถเลือกรับบริการติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ตามหัวข้อที่ทางระบบจัดไว้ให้ด้านล่าง portal.mol.go.th สะดวก รวดเร็ว ง่ายสำหรับคุณ